สวัสดีจ้า มาพบกันในบรรยากาศบ้านสวนสวีเดนจ้าพี่น้องจ้าวันนี้อากาศอยู่ที่ 10 องศานะจ๊ะ ฟินมาก มีแสงแดดด้วย ได้เวลาดูแลน้องปลาในบ่อแล้วนะคะ วันนี้เราจะเอาน้ำลงแล้วก็ดูแลทำความสะอาดขอบ บ่อนะคะ เตรียมต้อนรับครอบครัว จะมาเยี่ยมภายในอาทิตย์นี้แหละ มาออกกำลังกายกันจ้าพี่น้องบรรยากาศฟินมาก ให้คุณเลมโบ ซ่อมให้จ้ะ ก่อนจะตั้งกล้องทำงานแบบรัวๆนะคะ เรามาชมก่อนทำนะโอ้น้องปลา ดูค่ะ ลูกๆมารอ เราจะเข้ากล้องเหรอลูก เดี๋ยวแม่จะทำบ้านให้ใหม่นะโอ้โหตัวโตมากเลย พ่อบอกว่าอากาศต่ำกว่า10ยังไม่ให้อาหารนะคะ นี่นะคะเราจะมาดึงเอาเน็ตหรือว่าตะข่ายนี่ออก เพราะว่า หญ้าเขา ชอนชัยเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ บัวเริ่มจะขึ้นแล้วค่ะ บัวเริ่มจะมาแล้วนะคะ ก็ใบไม้แห้งอะไรพวกนี้เราจะเก็บกวาดทำความสะอาด เพราะว่าต้อนรับ ใบใหม่หน่อใหม่เขาขึ้นมาเนาะแล้วก็ได้ ทำตะข่ายขึ้นสูงนิดหน่อย เหมือนทุกๆปีนะคะ อันนี้คือเขาจมลงไปเพราะว่า หิมะตกลงมา หิมะตกมาใส่ แต่คุณเลมโบ้บอกว่า อาทิตย์หน้าจะกลับมาหนาวอีกนิดหน่อยตามที่เขาดู พยากรณ์อากาศนะคะ แต่น่าจะไม่มีหิมะแล้วค่ะ นี่แหละ เรามาชมงานก่อนที่ เราจะเริ่มทำค่ะ การให้น้ำในบ่อปลา ทุกๆครั้งหอมจะไม่ให้โดยตรงนะคะ ถ้าเราเอาสาย ยาง ปล่อยลงไปในบ่อเลย มันจะทำให้น้ำเขาขุ่นค่ะ มันจะต้องมีตัวกรอง นะ ผ่านใบไม้แห้ง ผ่านใบไม้แห้ง ผ่านพุ่มหญ้าให้เขาไหลลินๆลงไปนะคะ หรือ บางครั้งก็ จะนำมาปล่อยบ่อพักข้างบนนะคะ ค่ะ อันนี้ มาสวยเลยพี่น้องดูค่ะ คือใบบัวบก ที่คนไทยเขากินกันนะ เนี่ยดอกไม้สวยสีเหลืองๆอะค่ะ เนี่ยมากอใหญ่ๆเต็มเลยเหมือนผักตบชวาเลยหอมจะ ให้น้ำในบ่อนี้นะคะแล้วน้ำมันก็จะค่อยๆไหลลงไปด้านล่าง อันนี้ก็ดูก่อนเพราะว่าน้ำจากหิมะก็ยังมีอยู่ใบไม้ก็ปล่อยให้เขาเป็นปุ๋ยอยู่ในนี้แหละ ปีนี้จะเหลืองอลามแน่นอนมากอแบบนี้เลยเนาะย้ายมาจากนู่นนะคะด้านล่างสวน สร้างสุขจ้ะเนี่ย ใบบัวบก คนไทยหลายช่องเขากินกันโอ้มุมนี้น้อง สุดฟินสุดฟินอีกไม่นาน จัสมินหรือว่า ดอกมะลิจัดสะพรั่ง เดินมาเอา ไม้เซลฟี่กันเอาไปตั้ง <laughs> แล้วดูอุปกรณ์จ้าพี่น้องย้ายตามร่มมาเรื่อยๆ ขี้เหร่อยู่ไหนเดี๋ยวไปแอบดูขี้เหร่ก่อนพี่น้องเดี๋ยว FC ขี้เหร่จะน้อยใจ นาดานันทโสของ ขี้เหร่จะน้อยใจอ่ะคุณออนซิรีด้วยนะคะ บอกโอ้ยยังไม่เห็นขี้เหร่เลยพี่แก้วตาทางเหนือสวีเดนด้วย อ่ะเจ้าแมวยักษ์ของน้าเอหลงสมบูรณ์ น้าออนอรไทยด้วยโอ้โหแมวสุดหล่อ คุณพ่อ คนดีของน้าหนูพวงวงอุปะ ไงลูก FC หนูมีหลายๆท่านเลยเนาะ ดูขนค่ะพี่น้อง ขน หอมได้มา จัดไอ โซฟาเก้าอี้ตรงนี้แล้วนะแล้วก็มาจัดใบไม้สวยงามตรงนี้แต่ไม่ได้ทำคลิปอ่ะ ที่แล้วนะทำคลิป เนี่ยมัดไว้แล้วค่ะปีนี้มาสวยมากเพราะว่าเราเพิ่งเห็นว่าเขาซ่อนเข้าไป ชอนชัยเข้าไป ในห้องอบซาวน่าใน ตอนนี้ก็คือ เศษใบมุงใบไม้แล้วก็รากเน่าของ วัชพืชในบ่อเต็มกระบะเลยจ้ะ จ้ะนี่นะคะ คาดว่าจะซองที่รากนั่นแหละจ้ะ ตอนนี้น้ำเต็มละ น้ำเอ่อล้นขนาดนี้เลยนะคะ ซึมเข้ามาตรงขอบบ่อ เดี๋ยวไป เอาน้ำออกก่อน ก็จะเก็บกวาดอีกสักแป๊บหนึ่งกว่าจะเรียบร้อยจ้ะ พระอาทิตย์ต่ำคอยแล้ว ลูกน้อยก็นั่งอยู่ที่ ขอบสระว่ายน้ำรอแม่อยู่จ้ะ ผลงานเกลี้ยงเกลาขึ้นเยอะเลยนะคะ เราก็มีงานเพิ่มขึ้นอีก เพราะว่า เราได้ไปตัดเอาต้น ดอกมะลิออกนะคะ ที่มันห้อย คุมมาเยอะนะคะ เวลานกมาเรามองไม่เห็นและอีกอย่างหนึ่งตรงก้อนหินนี้เจ้าขี้เหร่เขาจะ นั่งชมวิวเขาอยู่ตรงนี้จ้ะหอมก็เลย มาตัดตกแต่งออกเยอะเลยนะคะ จ้ะอันนี้ก็จะเป็นหญ้าแห้งใบไม้แห้งนะคะ แล้วก็ไอ้ที่เน่าๆอยู่ริมขอบบ่อจ้ะ จ้ะขั้นตอนต่อไปก็จะใช้ ที่ตักนะคะ ตักเอาเศษเล็กเศษน้อยออกให้หมดนะคะ เราจะทำให้ เรียบร้อยในเย็นนี้แหละ ในคืนนี้แหละ แต่ว่า พรุ่งนี้เช้าจะมาอัปเดตให้ชมนะคะรออยู่ในคลิปเดียวกันนี่แหละ เพราะว่า เดี๋ยวดูน้องปลาเขา จะมาชม แสงแดดมาอาบแสงแดดเราจะได้เก็บภาพให้พี่น้องชมนะคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปให้ ตอนนี้ก็จะขอเก็บเอากิ่งไม้แห้งก่อน ทำความสะอาดก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยนะ แต่ว่าเราจะเก็บเศษผงเศษใบไม้ที่เหลืออยู่ออกค่ะ พระอาทิตย์อยู่ประมาณค่ะนี่จ้ะ ก็เกลี้ยงเกลาในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังไม่เรียบร้อย ไฟอัตโนมัติติดแล้ว กว่าจะเสร็จมืดค่ำเลยพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่า เดี๋ยวจะต้องรอให้น้องปลาเขาขึ้นมาก่อน เดี๋ยวจะมาต่อคลิปให้นะ สะอาดสะอ้าน ก็เอาต้นแก่ผักบุ้งฝรั่งที่เรามัดเอาไว้เป็นแผงนะ มาวางให้น้องเขาหน่อย เผื่อพรุ่งนี้เขาจะร้อนจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บภาพตอนที่น้องเขาขึ้นมาอาบแดดให้ชมนะจ๊ะ ในคลิปเดียวกันนี่แหละจ้า จ้า ตอนนี้เรามาเก็บภาพบรรยากาศให้ชมตอนเช้านะจ๊ะ เป็นไงคะน้องปลาออกมารับแสงแดดสีสดใสมากเลย คิเลก็มาให้กำลังใจแม่อยู่ตรงนี้นะคะ คุณก่อนบรรยากาศสุดยอด เสียดายนะ มันเป็นภาพย้อนแสงจ้ะ ภาพก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่นะคะ จากโลกเมื่อวานนี้ค่ะ เกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้าน แล้วก็ มีแผงของ ต้นแก่ผักบุ้งฝรั่งมาบัง แดดให้น้องๆด้วย ถ้าเขาอยากจะหลบแสงแดดหรือหลบอันตรายได้ ตอนนี้เรายังไม่ติดตะข่ายนะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็อยู่บ้าน ก็คือรอให้น้องออรอนเข้ามาถ่ายรูป รอให้ลูกหลานเข้ามาชมปลา เดี๋ยวเราก็ค่อยติดตะข่าย โอ้ย ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่นำมาฝากกันนะคะ ในการดูแลน้องปลาและดูแล ขอบบ่อของเราค่ะ ไฮไลท์ในสวนของเราก็จะเป็นบ่อปลานี่แหละ มีบ่อปลา มีน้องปลานี่แหละ มันสร้างความ สดชื่น ดูแล้วมัน มีชีวิตชีวาดีค่ะ อยู่ใกล้น้ำอยู่ใกล้ปลานะคะ แล้วก็ด้านสวนสร้างสุขแล้วก็สวนเปี่ยมสุขด้วยนะคะ ที่เรา กั้นฝายน้ำล้นขึ้นมาเล็กๆได้ยินเสียงน้ำมันดูสดชื่นดีจ้ะ มุมนี้ก็ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็จะ สวยสวยมากค่ะ พอถึงฤดูร้อนนี่ก็สวย สวยเพราะว่าดอกไม้จะเริ่มบานนะ ก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวไป ทานอาหารเช้ากัน เพราะว่าคลิปถัดไปเดี๋ยวคุณแลมโบ้จะพาเข้าเมือง ไปจับจ่าย อาหารการกิน <laughs> จับจ่ายใช้สอยวัตถุดิบเพื่อที่จะเตรียมทำอาหารไว้ต้อนรับครอบครัวที่จะมาเยือนในวันพรุ่งนี้นะคะ ไปลูกไปกินอาหารเช้ากัน เร็ว วันนี้เราจะกินอาหารเช้าที่ ริม สระว่ายน้ำนะคะ มุมนี้เลยค่ะ มุมนี้เลย อาหารเช้าก็คือข้าวโอ๊ตจากคุณสามีนะคะ คุณออนสิรีบอกว่าเจ้าขี้เหร่ตามแม่จังเลยตามตั้งแต่เช้ายันค่ำค่ะพี่น้องกลางคืนก็แอบไปนอนด้วย ตามตลอดเลย มาจ้าพี่น้องจ้ามาทานข้าวเช้าด้วยกัน ทำงานอยู่ในสวน2 วันพี่น้อง ปากแตกหมดเลยจ้ะ หนาวแบบไม่รู้ตัว ปากแตกแล้วก็เล็บนี่ฉีกเลยจ้ะ ร่องเล็บนี่เจ็บเลย ทำงานแล้วทำเพลินจ้ะทำแบบว่าอยากจะให้มันเสร็จเรียบร้อย อร่อยมากจ้ะ ที่เหล็กเขากินแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นหมวกขนสัตว์นะเป็นหมวกขนแกะ ที่คุณเลมโบ้ซื้อจากคุณป้าอิงลิชที่ทำงาน handmade อยู่ด้านบนน่ะ แกซื้อให้ทั้งหมด6ใบจ้ะ แต่ว่าหอมเวลาใส่แล้วคันหน้าผากจ้ะ ก็เลย ต้องหาผ้า บางๆรองหน้าผากเพราะมันเป็นขนสัตว์จ้ะ อุ่นบลูเบอร์รี่จ้ะ ครอบครัวจะมาทานข้าวด้วย มาครบนะคะ คุณย่าก็จะมาจ้ะ ตื่นเต้น เสียงนก บรรยากาศดีมากจ้ะ บรรยากาศ 100% เลย หลังจากที่เราอยู่กับความหนาวความมืดมาหลายเดือน พอได้รับแสงแดดแล้วมันชื่นใจ แต่อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ คลิปนี้ก็จัดให้ชมแบบ จุกๆอีกแล้ว มาต่อวันที่2จ้ะ แสงแดดมาแล้วก็ใช้เครื่องไฟฟ้านะจ๊ะ เพราะว่าบ้านเราใช้ พลังงานแสงอาทิตย์จ้ะ ก่อนจะออกไปตลาดก็แกะผ้ามุ้งผ้าม่าน ทำโน่นทำนี่ค่ะ บ้าน ครอบครัวจะมาก็เก็บนิดหน่อย หอมว่าจะไม่ไปด้วย อยากจะเข้าไปดูแลเรื่องเรือนกระจก เผื่อ ลูกๆหลานๆมาเขาจะได้เข้าไปนั่ง คุณเลมโบ้บอกอยากให้ไปด้วยจ้ะ แกสัญญาว่าแกจะรื้อมูลี่ให้ ด้านบน เพราะว่ามันสูงบางอย่าง แกตีตะปูไว้จ้ะ มูลี่ก็คือ ม่านยาวๆที่มันอยู่ในบ้านเนี่ยจะหลายหลายอันอยู่ แดดส่องหัวล้านแล้ว สำหรับคลิปนี้ผักกาดหอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุข แล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ